พี่น้อง อยากคนใดเมนูอย่างมัน
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ หนึ่งปลาจนเปื่อยบนในหัวมันเปื่อยเบิด
แม่สบายดีพี่น้องวะ ออกแป้งกันเลยทีเดียว
มากินปลากระพงเด้อ
เข้าเต็มกองพี่น้องเลย
ปลากระพงนึ่งมะนาว ทำเองแซ่บบ่แซ่บงูกิโลหิว
ปลากระพงหนึ่งมะนาวด้วยพี่น้องเลยโอ้ย
ปลาซื้อมา
เอาแล้วเข่าเอา
โอ้ยฮ้อนพี่น้อง
ตั้งไว้หันรถ
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ อื้อหือ
โอ้เข้มข้น
ปิดปากเนาะ
ก็
จี๊ด
เดี๋ยวบอไปสดก่อนมันจะไม่ยิงเฮียพี่น้อง น้ำมันล้นตลาด
น้ำมันล้นอะไรนะ
<laughs> มันล้นอะไรเนี่ย
ล้นตลาด บอก
ตลาด <laughs> บอกไปเรื่อย บอกตลก น้องแซมเบิ้ลเลยพี่น้อง
มาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตเด้อจักหน่อยเนาะ ขอเว้าจักหน่อยเด้อบ่ผิดบ่แม่นหยังดอกเนาะ ขอเว้าจักหน่อยขอใส่สิทธิ์แหน่เด้อจ้า ผู้ใดบ่มักก็บ่ว่ากัน ขอใส่สิทธิ์แหน่ จะกินนำขอบ่นแหน่เด้อจักหน่อยบ่เว้าหยังหลายดอก เป็นตะกุยเนาะยายมอนลูกสาวเจ้าเป็นตะเหม็นเป็นตะกุย อาบแน่น้ำวีเนี่ยผม ใส่ชุดเดิม ก็เมื่อวานนี้อาบน้ำเสร็จก็ไปนอนห้องพัก ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำในห้องพักก็เลยใส่ชุดเดิมอีกเพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้าไป น้ำก็อาบแล้วตอนเช้าแต่ไม่ได้รายงานท่านผู้ชมค่ะ นะคะ คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าอากาศมันร้อน เนาะ อาบในเด้อน้ำอาบน้ำกับที่รายงานประจ้า
บางที่ขั้นที่เปลี่ยนชุดใหม่เอาใส่ชุดเก่าออกมาก่อนเนาะ
เพราะว่าเราอาบน้ำตอนเย็น อาบที่บ้าน เราไปนอนห้องพัก ห้องพักเราอาบน้ำในห้องพักเสร็จเราก็ใส่ตัวเดิมเพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่งใส่ตอนนี้คือจังสิละ อันนี้คือเขาใส่ตอนกลางคืนเขาใส่นอนแล้ว ได้ปะคะพี่น้อง เป็นตะเหม็นกุยเป็นตะเหม็นอันสั่นเหม็นจังซี่ กับมันดมเบิ่งจัดจะหูจักว่าเหม็นหรือหอม ขี้เดียดก็บ่ต้องดม อยากเห็นหน้าคนเว้านะ คือสิงาม คือสิผู้หลากมากดีเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเด้อจ้า ถ้าเกิดเป็นคนงามมีวาสนาก็ได้ ดีใจนำ เกิดมาชาติเดียวหน้าตาดี ผิวพรรณดี นิสัยดี ดีใจนำเด้อจ้า
สิเว้าอีหลีแล้วคนว่าคนอื่นเป็นตาคุยก็บ่ดีแล้วเนาะ
อากาศมันร้อนนะ เฮาก็มัดมัดม้วนขึ้นเลย ผมก็ได้ มันบ่มีผู้ใดสิมามีอารมณ์แต่งหน้าแต่งตาดอก อีกอย่างข้อยบ่แม่นคนสิมักแต่งโตปานนั้น
คนที่กล้าท่วมท้นแบบนั้นก็ถือว่าสุดยอดเลย
คำกะเหม็นกุย สองคำกะเหม็นกุย โอ้ย ถ้าเหม็นกุย คนเขาก็คือสิบ่นั่งกินข้าวนำดอกเนาะ ก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ เหม็นกุยก็มีผัวเดียวเมียเดียวจ้ะ บ่าวเพชรก็ฮักอยู่ เห็นบ่ผู้ให้ก็ได้ แพงด้วย บ่ได้ฮักธรรมดาอีก มีหยังก็พร้อมสิเทให้เมีย ถ้าแดมเรามี
เราจะเทต้มปลาให้
ขอออกซิปออกเสียงแค่นี้แหละ บ่มีหยังหลาย
บางทีอาจจะบ่เป็นตาเว้าก็เว้าเนาะ
เอ้า อยากจะพูดใส่ใจไง คือพูดใส่ช่องเราไม่ได้ไง ขอพื้นที่จากช่องของแม่หมอนไปพูดไง
อันสิเว้าแล้วเฮาก็ใหญ่ปานนี้แล้ว เฮาก็สิบ่ให้คนเหม็นเฮาปานนั้นหรอกเนาะ
เหม็นก็ซ่าง บ่ได้อยู่ใกล้ไผ อยู่แต่ใกล้ผัวกับแม่ กับน้องเจ้าของ
ขึ้นรถโดยสารมาก็นั่งคุยกันอยู่ได้ล่ะ <laughs> แล้วก็คนอื่นมากันคุยนำดีเด้อว่าซี่
หลายอย่างนะจ๊ะ เว้าใส่ข่อย หลายอย่าง ตั้งแต่ข้ามไปประเทศลาวแล้ว ก็ซ่าง บ่เป็นหยัง เว้าไปโลด ถ้าบ่เมื่อย อโหสิให้เด้อ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง ลืม นอนเฮือนบ่ได้ ตำรวจสิมาจับ ไปนอนบ้านพัก ผู้ใดเป็นสายสืบพี่น้อง ผู้ใดนักข่าว มารู้ดีแท้
อย่าไปบอกให้บ้านมันเสียหายเนาะ คนฮักปรองดองกันดี เหตุผลก็คือ
มันฮ้อน
น้องมาหน้าเฮียปานอาบน้ำเดี๋ยวต้นลูกนี่พี่น้อง
แล้วต้นลูก ยอมเสียเงิน บ่อยากไปนอนเฮือนน้องเพราะมันไกลเติบจากเฮือนน้องอ้นกับเฮือนแม่มอนมันไกลกัน 5-6 กิโลพุ่น
เนี่ย ไอเปรี้ยวกันยังขึ้นมา
อีกอย่างก็บ่อยากรบกวนน้องนำ
อืม
คือจังซี่กันหน้าบ่อยู่ก็บ่อยากเอาเผาเพชรไปอยู่พัวพันปานใดเพราะว่าคนมันจ้องจังได๋สิมาว่าผัวเขาบ่อยู่แล
แม่น
พาอัน เบาเพชรไปอันนั้นอันนี้ไปหาอีลิ้นยาวบักเป้พาไปหาอีลิ้นยาวอีข้างโคกนอนบ่ฮู้เมื่อบักเป้กับอีลิ้นยาวบ่ลักมีหยังกัน
อืม
ก็สิบ่ไปนอนน่ะเด้อ
อืม
ไปนอนเฮือนน้องน่ะนี่แหละคือเหตุผล ฟังให้ชัด
มันบ่แม่นแนว
กันหน้าไม่อยู่ก็ไม่เอาไปค่ะเอาไปเล่นกลางเวนได้แต่กลางคืนไม่นอน
อืม
เอาไปเล่นกลางเวนค่ะ
แต่ว่าเหตุผลก็รู้อยู่เนาะ
เฮาน่ะรู้กันอยู่แล้วครอบครัวเฮาอ่ะแต่คนมันสิใส่ร้ายไฟเฮาหั่นนะพี่น้อง
บ่าวเพชรไปบ่าวเพชรก็แจ้งพ่อหลวงพ่อบ้านแม่มอนเราก็แจ้งพ่อบ้านพ่อหยังเพิ่นพี่น้อง
เขาก็ต้องแจ้งเบิด
เฮาไปตามตรอกออกตามประตูเลยพี่น้องเฮาไปมาล่าไหว เฮาไปแม่มันก็ไปครอบเขาเอิ้นมันก็ไปครอบเนาะ อยู่ทางพุ่นมันเอิ้นไปครอบผู้ใหญ่ พี่น้องเห็นว่าเฮาไปขางัวที่ว่าไปล้มงัวน่ะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านนั่นเด้น่ะ
แม่น
มีแต่ผู้ใหญ่มีแต่ผู้ซอยมีแต่พ่อบ้านเด้พี่น้องน่ะ ที่บ่าวเพชรไปล้มงัวน่ะ
ว่ามันชาวบ้านธรรมดาเด้อค่ะ
แม่น
ผู้คนมีเส้นมีสาย
เพิ่นเอิ้นบ่าวเพชรไปอีกเด้เพิ่นให้ไปถ่ายคลิปอีกเด้พี่น้อง พอเฒ่าด้วยเฮาเห็นบ่อยอันเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในคุ้มนี่เนาะแม่เนาะ
ต้องเข้าใจด้วยเด้อ
แม่น
อย่าสูเป็นนักสืบเส้นใหญ่หลายข่อยย่านเส้นจุมเจ้านะ
แม่น
เส้นนักสืบขี้เดานะย่าน เขาเว้าขึ้นในอ้ายเป็นถึงตำรวจใหญ่พุ่นเป็นถึงนายพลนายพันพุ่นย่าน
นี่ก็ระดับ พ่อใหญ่บ้านเลยพี่น้องคำบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ ยังอีกอันหนึ่ง ไปประเทศลาวทำไมออกพื้นที่ได้ ทำไมออกจากนอกเขตได้ถ้าบ่ถูกต้องตามกฎหมายก็ออกบ่ได้จ้ะ
แม่น
ให้เข้าใจว่าถูกต้องตามกฎหมายถึงจะออกได้ คือข่อยไปมหาชัยเตี่ยนะเนาะมันเป็นแขวงอัน อีหยังก็
แฝงมันมาใช่ แจ้งยังข่อย
ท่าแขกบ่
ครับ
เมืองท่าแขกบ่
ท่าแขก
มันคนละเมืองกับสวรรณเขตเนาะ มีคนบอกว่า
คำมวลท่าแขกก็ว่าไป
อันบัตรผ่านแดนทำไมออกนอกเขตสวรรณเขตได้ รู้ดีส่ำใด รู้แล้วบ่ว่าเขาใส่บัตรผ่านแดนหรือเขาใส่บัตรอีหยังเข้าไปนะ เขามีแต่เขาบ่อ้างเขาบ่อวดดอกธรรมโนเอาเอง
ผู้ใดก็ห่วงชีวิตเจ้าของหมดเนาะ
ขอว่าเลยเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัย
บ่ผิดอันนี้บ่ความจริง อันนี้น้องมันว่าความจริง
ถ้าบัตรขาวบ่เผ็ดแล้วได้สิกาแล้วได้สิกา
แม่น ข่อยแห่งย่านเด้อพี่น้อง
บ่เผ็ดแล้วแห่งยาน
นี่มันเป็นบ้านเมืองข่อยเขายิ่งให้เกียรติเพิ่นข่อยย่าน
แต่อีกอย่างคนลาวเฮาเมืองลาวเฮาเพิ่นก็นิสัยดี
นั่น บ่าวเพชรยิ่งไปอยู่บ้านเมืองเพิ่น เฮาก็ยิ่งต้อง คันแม่นเอิ้นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าหลอกไปก่อนแม่นบ่แม่ เฮาต้องให้เกียรติเพิ่น เฮาต้อง เพราะบ่าวเพชรไปดูแล้ว บ่าวเพชรก็ เพิ่นก็เห็นหน้าเห็นตาบ่าวเพชรหมดแล้ว
บ่แม่นมีหยังก็มาอ้าง มีหยังก็มาอ้าง
แต่บ้านเมืองเพิ่นมันก็มีกฎหมายอีหลีแหละเนาะ มันก็มีอีหลี
ต่อไปนี่เด้อ สิบอกให้เอฟซีทุกคน บ่ว่าทั้งคนฮักและคนแพง อันใดมันเป็นส่วนตัวครอบครัวข้อย ข้อยสิบ่ถ่ายอีกต่อไป ข้อยบอกแล้วเด้อ ที่ผ่านมาคือเป็นการบทเรียน เป็นบทเรียนที่อันยิ่งใหญ่ เป็นบทเรียน มีแต่สิแก้ไขให้กับชีวิตเจ้าของดีขึ้น
มันถือว่าเป็นส่วนตัวแล้วเนาะ
เห็นบ่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดหยังให้ ผู้ใดเฮ็ดหยังใส่ให้ โอ้ย เดี๋ยวนี้แฮ่งดังกว่าเก่า เดี๋ยวนี้เป็นคนดังข้ามปีแล้วข้อย บ่เป็นหยัง ความสุข บ่าวเพชรว่าปล่อยวาง เชื่อความผัวเด้อ คุมื้อนี้จั่งเงียบ ลำพังคางคกกะบ่ปานใดเด้ คางคกเด้ เชื่อความผัว เพราะว่าอยู่นำกันมาหลายปี ก็ต้องเชื่อฟังกัน ในเมื่อเฮาลงเรือลำเดียวกันแล้ว สิใช้ชีวิตอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่แล้ว ก็เชื่อความลาวแน่ ที่ผ่านมามันเป็นการผิดพลาด ผัวบอกบ่ฟังเอาแต่ใจ ต่อไปนี้ก็สิ่งใดที่ผัวแนะนำก็อย่าไปคิดพี่น้อง
ก็อิ่มเลย
อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง
พี่น้อง
ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยถ้าว่าบ่ถืกบ่ม่วนก็ได้
อันนี้เฮาบ่ได้เว้ากระแทกแดกดันนี่ อันนี้เฮาเว้าเหตุผลให้ฟังเนาะ แม่นเรื่องจริงพี่น้องเอ้ย ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ ขอออกความคิดมื้อนี้